เทหมึกสักแบบนี้ครับ เวลาที่มือของคุณโดนฝาของหมึกสัก แล้วฝาของหมึกสักมันจะไม่ล้มหกเลอะเทอะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะแปะเทปก่อนนะครับ แกะ กาวสองหน้าออกครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะแปะเทปนะครับ ให้เพื่อนๆซีลโต๊ะก่อนนะครับ ให้เรียบร้อย ป้องกันไม่ให้หมึกมันเลอะโต๊ะครับ แล้วก็ป้องกันพวกฝุ่นพวก สิ่งสกปรกด้วยครับ จุกใส่หมึกสัก เราก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ให้เพื่อนๆเลือก ขนาดที่มัน พอดีกับ รูปที่เพื่อนๆกำลังจะสักนะครับ ถ้าเป็นรูปเล็กๆก็ใช้ฝาเล็กก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็น งานผมดำใหญ่ๆครับ เพื่อนๆก็ใช้ฝาใหญ่แบบนี้ไปเลยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ต้องเติมหมึกบ่อย แล้วอีกอย่างก็คือให้ดูขนาดของเข็มด้วยนะครับ ถ้าเข็มเบอร์ใหญ่แต่ใช้ฝาเบอร์เล็กมันก็จะจุ่มเข้าไม่ได้ครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ฝาเบอร์ใหญ่แบบนี้ครับ แต่ว่างานเล็กๆ เวลาที่เพื่อนๆเทหมึกสักครับ มันก็จะต้องเทแบบเกือบๆเต็มแบบนี้เลยครับ มันก็จะทำถ้าเพื่อนๆใช้ไม่หมด มันก็จะทำให้เปลือง แล้วถ้าเพื่อนๆเทน้อยครับ เท เทแค่ ก้นตูดแบบนี้ครับ เวลาที่เพื่อนๆจุ่ม เข็มลงไปครับ มันจะทำให้เข็มไปขูดบริเวณใต้ ใต้อ่า ฝาของจุกหมึกสักครับ พอมันไปขูดมันก็จะทำให้เข็มหมดคมครับเพื่อนๆ เมื่อเข็มสักหมดคมครับ มันก็จะทำให้สักติดยากครับ พอสักติดยากมันก็จะต้องสักย้ำอยู่ที่เดิม ย้ำๆครับ พอสักย้ำอยู่ที่เดิม มันก็จะทำให้ผิวหนังอักเสบ พอผิวหนังอักเสบ มันก็จะทำให้สะเก็ดหนา หมึกสักที่ติดอยู่กับสะเก็ดของรอยสักครับ มันก็จะหลุดไปด้วยกัน ทำให้สี ทำให้สี drop เยอะครับ ทำให้สีไม่สด โอเคครับ แปะฝาลงไป เวลาที่มือโดนมันจะไม่ล้มนะครับ ดูเลยครับเพื่อนๆ เข็มโดนไม่ล้มแน่นอน ก่อนที่จะเทหมึกนะครับ ก็เขย่าให้ หมึกสักมันเข้าผสมกันกับน้ำก่อนนะครับ หมึกสักมันจะเป็นฝุ่น มันจะเป็นผงนะครับเพื่อนๆ หมึกที่มันเป็นที่หมึกสักมันต้องเป็นฝุ่นต้องเป็นผงนะครับ เพราะว่ามันจะได้สีแน่นกว่าการที่เป็นหมึกน้ำครับ ถ้าเกิดเป็นหมึกน้ำมันจะทำให้สีจางครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปสักใส่ผิวหนัง แต่ถ้าเป็นหมึกฝุ่นหมึกผง มันจะทำให้สีแน่นครับ เวลาที่เอาไปสักใส่ผิวหนัง วิธีเทนะครับ ให้เพื่อนๆ เทแบบห่างๆอย่างนี้นะครับ เทห่างๆแบบนี้ครับ มันจะได้หยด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 ลงไป ถ้าเพื่อนๆเอาไปจุ่มครับ มันจะดูดขึ้นครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นจังหวะที่สักๆไปแล้วครับ แล้ว เพื่อนๆเอาไปเทจุ่มลงแบบนี้ครับ หมึกในขวดมันจะดูดหมึกในฝาเข้ามาแล้ว หมึกในฝาที่เพื่อนๆสักไปแล้วครับ มันมีพวกเลือดน้ำเหลืองของลูกค้าปนอยู่ในฝานี้ ถ้ามันดูดขึ้นมาครับ มันก็จะทำให้ขวดหมึกสักของเพื่อนๆเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับการสักลาย หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับการสักลาย ผมก็เชิญเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ